สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ สวัสดีเมตาสวัสดีทุกคน สวัสดีเพื่อนที่มาชมย้อนหลังด้วยค่ะ Good evening to everyone. So today we join again. ยกของยกของ Good evening to everyone. Good evening to Meta. Good evening to whole the world. Thanks for join me. Come to join me and happy with me. Now on the 17 December วันที่16วันที่17แล้ววันที่17แล้ว วันที่17ธันวาแล้ว ก็มาชมการทำงาน การสร้างห้างสรรพสินค้าแพลทินัมสแควร์ ยืนยันตัวตนหน่อยค่ะ ยืนยันตัวตนหน่อย คุณพยอมแฟนเพจอยู่ในตึกนี้ออกมา ชะโงกหัวมาหน่อย ชะโงกหน้ามาดูหน่อยคุณพยอมแฟนเพจ มีเพื่อนอยู่ที่ตึกใบหยก มีเพื่อนอยู่ตึกใบหยก ชื่อคุณพยอม คุณพยอม คุณพยอมอยู่ตึกใบหยกหันมาดูหน่อย อยู่ชั้นไหนอยู่ชั้นไหน5 นาทีแล้ว ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ถ่ายทอดสดสั้นๆเพราะว่าหิว กำลังจะไปทานข้าวเย็น วันนี้ ยังไม่ได้ทานข้าวเย็นเลย โอ้ยระบบเพิ่งจะ รายงานว่าถ่ายทอดสด By the way the top Babylon So we sat down. นับเดือนพี่จะลงแล้ว นับเดือนส่งคลิปเยอะๆเลย มันมีโอกาส ปัง คลิปมันจะส่งไปให้บุคคลสาธารณะทั่วโลกได้ชม ไม่จำเป็นถ้าไม่มีเวลาก็ไม่ต้องถ่ายทอดสดแต่ส่งคลิปต้องส่งคลิป ทำคลิปหั่นผักได้ดีมากเลยทำแบบนั้นแหละปอกมะละกอ นะนับเดือนปอกมะละกอแล้วไม่ต้องพูดอะไรแค่ใช้มีดปอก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 แล้วเร่งความเร็ว แต่อย่าให้เห็นมีดมากนะ เอา ทำกล้วยอะดีแล้วแต่ว่า เอาวางลงไปที่พื้นเอาวางไปบนเขียงแล้วหั่น ถ้าเอาไว้กับมืออย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวคนไปทักว่า เดี๋ยวคนไปทัก ผู้ชมAI เขาจะเชื่อผู้ชมเขาไม่ได้เชื่อคนทำคลิปว่าดีแค่ไหน เพราะฉะนั้น เวลาเอากล้วยหั่นกล้วยก็หั่นกับเขียง หั่นกับเขียงหรือหั่นกับพื้น หั่นกล้วยหั่นมะละกอหั่นอะไรก็ช่างไม่ต้องใส่เสียงก็ได้ ถ่ายคลิปแมวก็ถ่ายทั้งตัวเลย เป็นกำลังใจให้เสมอนะผู้ติดตามจะได้มาไม่งั้นน่ะเธอไม่ขยันส่งคลิปให้สม่ำเสมอเขาไม่ดัน ระบบเขาไม่ดันเพื่อนมาให้ ถ้าเราส่งคลิปสม่ำเสมอแล้วระบบ AI อ่ะเมตาเขาจะดันเพื่อนมาให้เธอ ถ้าเราหยุดส่งปุ๊บเนี่ยเขาก็จะ เหมือนแบบว่าถ้าเราทะเลถลายเขาก็ทะเลถลายแหละ พูดง่ายๆพูดให้มันเข้าใจง่ายนะ ถ้าเรา ไม่สนใจเขาก็ไม่สนใจเหมือนกันถ้าเราสนใจเขาเรียกว่า concentrate นะ เขาก็จะมาอยู่ที่บ้านเราตลอด Meta AI เนี่ยตอนนี้เปลี่ยนเป็นบริษัท Meta นะ ไม่เหมือนเดิมแล้วนะ ในรูปแบบใหม่นะ เนี่ยน้องคนที่ยกเหล็กเนี่ย เป็น creator เหมือนกันออกมาทักทายกันแล้ว เนี่ยน้องที่ ขับรถเครนเนี่ย เพราะฉะนั้นเวลา ถ้าเราหยุดส่งคลิประบบ เขากำลังจะดันเราหรือจะอะไรเราเนี่ยมันจะหยุดไปเลยมาเริ่มศูนย์ใหม่ ส่งคลิปล่วงหน้าไปเลยเห็นอะไรถ่ายล่วงหน้าถ่าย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 ทิ้งไปเลย ของพี่พิงค์เหมือนกันเนี่ยพี่พิงค์ถ่ายล่วงหน้านะไว้นะ ไม่ได้ทำคลิปทุกวันนะ ทำคลิปแค่สัปดาห์ละครั้ง หลังจากนั้นก็เยี่ยมบ้านเพื่อนอย่างเดียว จังหวะว่างบางทีถ้ามีคลิปที่จะแทรกได้นะภาพนิ่งจะแทรกได้อะไรอย่างเงี้ยก็เอามาแทรก บางที เราส่งคลิปไปใช่ไหม คลิปยาวตอนเย็น ทุกวันเลย ส่งล่วงหน้าไปเลยแล้วคลิปสั้น2 ชั่วโมงคลิป แล้วเวลาถ้ามีคลิปใหม่เอามาแทรก ถ้ามีคลิปแบบว่า ถ่ายปุ๊บโพสต์ปั๊บอะไรเงี้ยเอามาแทรก เราจะจำได้ว่าเราโพสต์2 ชั่วโมงครั้งไปล่วงหน้าไปแล้วหลังจากนั้นเราจะเอาแทรกตรงกลาง กลายเป็น1 ชั่วโมงต่อคลิป ถ้าเราไม่ทำสม่ำเสมอระบบก็จะไม่ดันเรานะเพราะว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็นเครื่องมือการสร้างรายได้จากเนื้อหาและเป็นเมตาบริษัทเมตาชุดใหม่นะลองไปอ่านนะวิธีการอยากรู้นะให้เข้าไป Messenger แล้วบอกว่า Facebook เปลี่ยน กฎเกณฑ์ใหม่อย่างไรบ้างนะให้เข้าไปคุยกับ Meta AI อ่ะเราสามารถคุยกับเขาได้เขาจะให้ความรู้เรา ถามว่าระบบแพลตฟอร์ม ของ Meta เปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะ เขาก็จะตอบเรานะ แล้วเราก็ได้ความรู้เหมือนเราคุยกับอาจารย์ทุกวันน่ะเราคุยกับอาจารย์ทุกวัน โอเคนะพี่ลงแล้วเพราะว่า12 นาทีแล้ว อ๋อคุณกัลยายังไม่ได้เข้ามา คุณกัลยาเห็นอยู่ข้างบนเมื่อกี้เนี่ยตอนนี้ วันนี้ไม่ได้ออกมาเลยเนี่ยเขายกเหล็กกันท่อนเบ้อเริ่มเลย ความจริงแล้วอ่ะ ถ้าเราส่งคลิปสม่ำเสมออ่ะ เราไม่จำเป็นต้องมาถ่ายทอดสดก็ได้นะ แมคโครสาวสวยของเราก็ไปจอดอยู่ตรงนู้น สาวสวยสาวสวย งานเขาเร่งไงเร่งยกเหล็กลงไปข้างล่าง ยกเหล็กมาส่งสู่ทีมงานแล้วก็ คันนั้นก็คันนี้ก็รับช่วงต่อเนี่ยคันนี้รับต่อ คันสีเนี้ยคัน เครนคันสีเนี้ย สีเหลืองส้มเนี่ย ส่งมาตรงนี้พอส่งมาตรงนี้เสร็จปุ๊บ เนี่ย คันสีนี้เครนคันนี้ ก็มารับต่อไป มารับต่อไปรับต่อไปตรงนี้รับต่อมาตรงนี้เอามาตรงนี้ เอามาจัดสรร เอามาจัดสรร ทำงานเป็นทีมอ่ะ ทีมนี้ทำตรงนี้ตัดตรงนี้แล้วย้ายไปตรงนี้ มาทำอีกแบบหนึ่งเหมือน ว่าไม่ได้ทำแบบทุกอย่างหมดคนในคนเดียวกันก็ต้องส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเป็นส่วนๆไป คุณกัลยาแฟนเพจเขาน่าจะเข้าห้องพี่ไม่ได้ เขามานานแล้วไปแล้วคุณกัลยาไปแล้ว เสียดายวันนี้ไม่ได้มาทำคลิปเลย ไม่ได้ออกมาเลย แดดมันจัดมาก
طالع راديو هذا ما بيأدي ولا.
ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีมีความสุขค่ะ เราก็ดูแล้วก็เพลินเหมือนกัน บ๊ายบายค่ะ การเชื่อมต่อช้าก็มาค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ